สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ คาถานะวะหอระคุณเก้า หลวงพ่อจรัญ ทิตตธัมโม พระคาถานี้มีคุณอนันต์ร้อยแปด เป็นคาถาสารพัดนึก ใช้สวดเมื่อต้องการเงินทอง และข้าวของ จะได้เงินข้าวของสมปรารถนา หรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ก็จะได้ตามใจปรารถนา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ Namo buddhāya. นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ Namo buddhāya. นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ Namo buddhāya. นะมะพะทะ มะอะอุ สังวิทา ปุกะยะปะ สะทะวิ ปิปะสะอุ อะสังวิสุโล ปุสะภุพะ